สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้มาอีกแล้วเหมือนเดิมเห็นแบบนี้ก็คือพลาดไม่ได้แน่นอนก็คือ Tab S9 5G Galaxy Tab S9 5G นั่นเองนะครับวันนี้จะมารีวิว Galaxy Tab S9 5G หลังจากใช้งานมา 1 ปี และเป็นคนที่เปลี่ยนมาจาก Tab S8 Plus รุ่น Wi-Fi นะครับก็ถามว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไงเนาะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าใช้งานแท็บแต่สายชาร์จยังอยู่ดีมาก นะครับ เนี่ยซีลพวกอะไรเงี้ยยังอยู่เลยปึ๊บนะ อ่ะนี่กล่องนะกล่องนะเข็มจิ้มซิมยังไม่ได้เอามาใช้เลยเพราะว่ามีเข็มจิ้มซิมหลายอันมากใช่ไหมแล้วก็มาดูนี่เมื่อกี้เปิดดูแล้วอึ้งเหมือนกัน สายชาร์จเป็นสีขาวดูดิแล้วดูความยาวดิยังไม่เคยแกะออกมาจากซองเลย เนี่ย เป็นไงโอ้โห แบบของเหมือนของใหม่อะเหมือนของใหม่เลยเดี๋ยวให้ดูสภาพแท็บนะครับอันนี้กล่อง เนี่ยโอ้โห กริปตั้งไว้ก่อน นะให้เราเห็นตัวอักษร พลางๆนะครับ โอเคมาดูแท็บกัน อันนี้เรามาพร้อมกับเคสคีย์บอร์ดเนาะซึ่งตอนเราซื้อมาเราซื้อมาพร้อมเคสคีย์บอร์ดอันนี้ใช้งานมาได้1ปีแล้ว ตั้งแต่ซิมเทพยังราคาถูกๆนะตอนนี้ซิมเทพราคาแพงมากนะครับ <laughs> โอเคมาดูกันตรงนี้ตัว เคสก็จะมีโลโก้เนาะแล้วมีที่เก็บปากกาข้างหลังนี้นะครับปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็เอาดูตรงนี้ เป็นแบบผิวเรียบ จับถนัดไม่ลื่นมือเนาะ ดูที่ตัวแท็บกันบ้างอ่ะเปิดมาเนี่ยดูสภาพสมบุกสมบันขนาดไหน นะติดฟิล์มธรรมดามีแต่รอยใช้งาน กับทุกที่จริงๆนะครับกล้องจะอยู่ตรงนี้เนาะกล้องหน้าสำหรับการประชุมนะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหม แสงสาดมากไปหรือเปล่า นี่กล้องหน้าอยู่ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ข้างล่างเป็นรูไทซีอันนี้กับลำโพงมี สี่ด้านนี่ มีลำโพงสี่อันซ้ายขวา เนาะแล้วก็ตรงนี้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้ที่ใส่ซิมแล้วก็ใส่ micro SD card นะครับซึ่งผมใส่ SD card ไว้แล้วก็ใส่ซิมไว้เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นตัว connector ของคีย์บอร์ดเนี่ยดูดิสติกเกอร์ขอบยังไม่ได้แกะเลยดูดิ เห็นปะ อ่ะ เนี่ยเคสก็ผ่านอะไรมาเยอะเหลือเกิน โอเค ต่อเคสคีย์บอร์ดกันนะเห็นไหมดูคราบดิ ที่ต่อก็แปะลงไปแบบนี้เราก็จะได้หน้าอันนี้ขึ้นมานะครับ โอเค อ่ะเว้นบาร์หนึ่งทีปึ๊บอ่ะสแกนหน้าหน่อยดิเห็นปะสแกนหน้าจบอ่ะสแกนหน้าอีกทีหนึ่ง ปึ๊บเห็นไหม ชัดไหมไม่แน่ใจนะ โอเค เห็นเนาะอันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเดี๋ยวจะขึ้นสเปคไว้ให้ก่อนนะครับตอนนี้ขอขึ้นสเปคไว้ให้ก่อนจะมีสเปคขึ้นมาที่หน้าจอว่ารุ่นนี้สเปคเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็โอเค เราจะมาเริ่มกันก่อนเลยว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างใช้เรียนใช้อะไรเงี้ยจดโน้ตระยะยาวดีไหมนะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันโอเค เริ่มที่หน้าจออันนี้คือไม่ต้องเป็นห่วงนะใหญ่ขนาดเนี้ย11 นิ้วถ้าจำไม่ผิดคือ11นิ้วเนาะ ก็เนี่ยใช้งานเต็มตาถือถนัดมือถือมือเดียวสบายกว่าแท็บ S8 Plus เยอะมากความรู้สึกของการที่เปลี่ยนมาใช้คือถือสบายเนี่ยถือมือเดียวยังไหวอะคือถ้าไม่ใส่เคสอันนี้คือสบายอะ ผมมีเคสอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเคสแบบเคสแบบเนี้ยสั่งมาจากแอปส้ม นะครับ ซึ่งโอเค ใช้อันนี้บ่อยเหมือนกัน เนาะ ต่อมามาดูที่หน้าจอ จดโน้ต เป็นยังไง เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูจดโน้ตใช้งานเอกสารอะไรอย่างนี้เนาะเน้นการเรียนนะครับเล่นเกมมันสบายๆอยู่นะ โอเค มาดูโน้ตของเราก่อน อันนี้เป็น Samsung Note นะครับสำหรับคนที่ใช้งานอยู่แล้วก็จะรู้เนาะ sync กับโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกันนี่โทรศัพท์มือถือ จะเปิดโน้ตให้ดู นะครับนี่เห็นไหมเห็นหน้าจอไหม เนี่ยเหมือนกัน ทั้งคู่นะครับ นี่เป็นไง นี่ มันลดแสงสะท้อนอ่ะอันนี้มันไม่ค่อยเห็นเพราะมันลดแสงสะท้อนนะครับเอาเป็นมุมนี้แล้วกันนะโอเคนะ ปึ๊บเราลองพิมพ์ หน้าจอเอาหน้าจอก่อน หน้าจอ ดูหนังสนุก สนุกเต็มตา เนี่ยพิมพ์ง่ายมากใช้คีย์บอร์ดที่มันมากับนี้หรือถ้าใครหาเคสคีย์บอร์ดตัวนี้ยากแนะนำให้พกคีย์บอร์ดบลูทูธกับเมาส์ไปด้วยก็คือจะสบายแล้วก็เอาเคสแบบที่ผมบอกเมื่อกี้เคสเนี่ย ได้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะครับนี่ซินมาแล้วเห็นปะ อ่ะปึ๊บจอนี่คืออ่ะดูเห็นสนุกเต็มตาปึ๊บอย่างแรกใช่ไหมเราแน่นอนอยู่แล้ว 4K เลย ถ้ามองไม่เห็นจอก็เดี๋ยวเพิ่มแสงให้นะครับ อ่ะโอเคดูสิ เป็นยังไง เนี่ยเรื่องเสพคอนเทนต์อะคือหายห่วง ไม่ว่าจะเป็น VIU 3 พัท Workpoint อะไรเงี้ย Netflix ดูได้หมดเลยนะครับเรื่องอันนี้หายห่วงไปเลยพิมพ์เอกสารต่อไปเรื่องพิมพ์เอกสารเนาะหลายคนคงเอาไปใช้เรียนกันนะครับพิมพ์เอกสารอ่ะพิมพ์เอกสารดูซิเป็นยังไง อย่างที่บอกถ้ามีคีย์บอร์ดอันนี้คือสะดวกมากเห็นปะ เนี่ยสะดวก ถ้ามีคีย์บอร์ด ปึ๊บ มา สะดวกมากเนี่ยเราก็แตะจอไปเลยสะดวกมากถ้ามีคีย์บอร์ด จริง สะดวกยังไงเดี๋ยวทำให้ดูใช้ Samsung Note ก็ได้ใช่ไหมพิมพ์อย่างนี้ก็ได้เป็นแบบพิมพ์งานคร่าวๆก็ได้หรือถ้ามี Microsoft Word แบบนี้ อ่ะ cursor อยู่ตรงนี้ขยายตัวให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่เราจะได้เห็น cursor ชัดๆนะครับเห็นไหมเห็น cursor ไหม36แล้วกันนะฟอนต์ เปลี่ยนได้นี่ C D E F G H I J เนี่ยฟอนต์ก็ลองดูเอาที่แบบว่าเราใช้ได้อยากใช้เนาะ อ่ะดูที่ Ctrl B ได้ป่ะ Ctrl B เห็นป่ะตัวหนาเห็นป่ะปึ๊บ Ctrl ฟอนต์มันคงไม่รองรับทดสอบพิมพ์งาน ส่งอาจารย์ ด้วย Galaxy Tab S9 อ่ะ S9 5G บึ้ม แบบนี้เลยเห็นป่ะแต่แบบจัดตรงจัดหน้าอ่ะเนี่ยพอได้เดี๋ยวนี้สมัยนี้ดีแล้วตอนที่ผมใช้แรกๆไม่เป็นแบบนี้นะหมายถึงว่ารู้สึกว่าแอปไม่สะดวกเท่านี้สมัยก่อนที่ใช้ Tab S8 อะไรเงี้ย ตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มเหมือนคอมมากขึ้นแล้วเห็นป่ะเนี่ยอยากจะมาจัดอะไรเงี้ย ก็สบายง่ายๆเลยใช้ Word เนี่ยแหละ Word ของเราเนี่ยแหละ ก็ไปสมัครได้เห็นป่ะพิมพ์อะไรคำนำใช่ไหม คำนำสารบัญ เนื้อเรื่อง ทำอะไรเนื้อเรื่องสรุปอะไรอย่างงี้เห็นป่ะพิมพ์งานง่ายๆเห็นไหมนี่ ยกให้ดูนะครับอันนี้เป็นรีวิวเรียวๆไปเรื่อยๆนะขออนุญาตนะครับ นี่ตามนี้ เห็นไหมคำนำสารบัญเนื้อเรื่องสรุปอย่างนี้เลยสบายๆแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บอ่ะเรื่องพิมพ์งานคงหายห่วงเราเก็บไว้ก่อนเห็นป่ะมีการใช้งานแอปจริงๆนะครับ ยัง <laughs> เปิดไม่อยู่เลย ปิดก่อนนะครับ พิมพ์งานสะดวกพร้อมกับเคสคีย์บอร์ดเนาะ มีเคสคีย์บอร์ดเรามีเคสคีย์บอร์ด เราก็เลยสะดวกยิ่งขึ้น อ่ะลำโพงหน้าจอหายห่วงพิมพ์เอกสารหายห่วงจดโน้ตจะพลาดได้ไงใช่ปะ Tab S ใช่ปะ Tab S เนี่ย Tab S อ่ะอันนี้คือ S Pen ที่แถมมากับเครื่องเลยนะครับ ซึ่ง ให้ดูก่อน แป๊บนึงโฟกัสไหม ไม่โฟกัส ไม่เป็นไร อ่ะขออนุญาตปรับโฟกัส เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีคำว่าซัมซุงเนาะตรงนี้แต่มันสะท้อนกับไฟเห็นปะ โอเค เราสาดไฟเยอะไปหน่อยนะครับ ปึ๊บเนี่ย หัวปากกายังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนั้น เนาะแล้วก็มีปุ่มปุ่มหนึ่ง ปุ่มนี้ก็ทำได้หลายอย่างมากนะครับกดแล้วจะมีคำสั่งขึ้นตรงนี้เห็นปะตรงนี้เห็นปะ มันจะเด้งนะครับ โอเค เราเปลี่ยนมาจาก Tab S8 Plus ครบ1 ปีจดโน้ตเป็นยังไง ดูกันเพิ่มหน้าเพิ่มหน้าคือดึงค้างไว้ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวขอซูมออกเพื่อที่จะได้เห็นชัด ขอซูมออกนะ เห็นไหม วิธีก็คือเราพับมันลงมาเราดึงมันออกจากคีย์บอร์ดนี่แหละง่ายๆปึ๊บ เดี๋ยวก็ต้องซูมกลับเข้าไปอีกเหมือนเดิมเพราะว่ามองไม่เห็นนะครับ อ่ะเห็นปะ แบบนี้นะครับ โอเคถามว่าเขียนยังไงนี่เพิ่มเปลี่ยนปากกาเลยเปลี่ยนปากกาฟีเจอร์หลักๆก็เนี่ยเราจดได้อยู่แล้วเนาะทดสอบ ลายมือนะลายมือเป็นแบบนี้ <laughs> Tab S9 5G นะครับ นี่เห็นไหมตัวอักษรเห็นเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโหมดธรรมดาให้ก็ได้ เห็นแล้วควรจะทำแบบนี้ตั้งแต่แรก <laughs> นะใช่ไหมเราเคยทำแบบนี้ตั้งแต่แรกโอเคไม่เป็นไร เขียนเป็นลายมือได้เหมือนกันนี่เห็นปะกดปากกาตัวทีตรงนี้ทดสอบ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ทดสอบแท็บ S9 5 G อ๋อ G เราไม่ดีลบดิ G นี้ G นี่เป็นไง ได้แล้วเขียนเป็นสมมติเราเขียนไม่สวยแบบผมอย่างนี้ ให้เราใช้ฟีเจอร์นี้นี่ปากกาตัวทีอยู่นี้นี่เห็นไหมอันนี้นะถ้าเราเขียนไม่สวยเราใช้นี้เลยรับรองนี่สะดวกอาจารย์จะได้อ่านง่าย อาจารย์และเพื่อนๆ อะไรอะ <laughs> ลายมือทุเรศเกิน เอาใหม่ เขียนให้มันดูเป็นตัวหนังสือจริงๆเนาะ อาจารย์ และ นี่เห็นปะเพื่อนๆ ให้เวลามันอ่านลายมือเราหน่อย จะ ได้ อ่านเนี่ยอย่างผมเขียนอย่างนี้ผิดก็คือพี่เขียนเอาอ่านผิดวิธีอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เราต้องเขียนหัวก่อน อ่าน ง่ายง่าย เนี่ยอย่างนี้เลยสบายแบบนี้เลยนะครับและเรามี Galaxy AI แล้วนี่เห็นปะ อันนี้เรา แปลได้สมมติเราจด lecture อะไรเนี่ยยังไม่ได้โหลดภาษาขอโหลดภาษาก่อน นะครับ โหลดภาษาแป๊บนึง Tab S9 5G ก็ Tab S9 ทั้งหมดนะครับนอกจาก FE ผมยังไม่ชัวร์ Tab S9 ทั้งหมดก็สามารถใช้ AI ได้อ่ะขอแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่ Test Tab S9 5G the professor and their friend will read it easily นะอะไรประมาณนี้เราใช้เขียนพิมพ์งานหรืออะไรอย่างนี้แล้วค่อยมาใช้ AI ช่วยแปลช่วยสรุปได้นะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวไปหาอะไรมาให้มันสรุปแป๊บหนึ่งขอหาแป๊บหนึ่ง เรานี่เราเข้ามาที่หน้าเว็บรีวิว Tab S9 และ Tab S9 Ultra ใช่ไหมปึ๊บแล้วกดตรงนี้ปึ๊บ อ่ะใช้ AI สรุปเลยให้มันสรุปมาเลย แล้วเราไปใส่โน้ตอีกทีนึงอ่ะเนี่ยสรุปมาแล้วเห็นปะทำอะไรได้บ้างอ่ะอยากได้แบบละเอียดกว่านี้ขอดูละเอียดละเอียดหน่อยอยากได้ละเอียดเห็นปะ ให้มันสรุปมาอย่างละเอียดเสร็จปุ๊บจะได้แบบนี้นะครับเรากด copy ปึ๊บหรือเราจะแปลเป็นภาษาอื่นก็ได้นะนี่ AI ใช้กับ Samsung Browser นะครับปึ๊บเราก็ไปที่โอเคอันนี้เลย Samsung Browser ของเราเนาะ ก็เพิ่มหน้าใหม่ไปนี่เราก็วางลงไปเลยปึ๊บ เราก็ดูสิ เนี่ย Tab S9 มีหน้าจอขนาด 11 นิ้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บรุ่น Ultra ก็จะมีหน้าจอใหญ่ 14.6 นิ้ว refresh rate ลื่น 120 Hz รองรับ HDR10 Plus นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกันน้ำกันฝุ่นมาพร้อมกับลำโพง4ตัวก็คือที่บอกไปตอนแรก แบ่งหน้าจอได้นี่ก็เล่นเกมอะจริงๆเปิดเกมได้หลายเกมอันนี้ชอบมาก นะครับแล้วก็ Snapdragon 8 Gen 2 แล้วก็เพิ่มที่ระบายความร้อนมาให้นี่ขอบคุณข้อมูลจากดอยแซนด้วยนะครับแต่เราอยากให้มันสรุปอีกทีหนึ่งปึ๊บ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  เราคุมมันทั้งหมด ครับจนหนึ่งคำนี้กดเลยนี่ตรงนี้นะเห็นปะใน Samsung Note ปึ๊บ เราดูสิเราอยากได้ จัดรูปแบบก่อนจัดรูปแบบให้หน่อยสิจัดมันจัดมาแล้วมั้งมันยาวเกินไปนะครับ คือน้องยาวเกินไป เรามีข้อมูลเยอะไปหน่อยข้อมูลที่มันสรุปได้มันจำกัดเนาะ เราสรุปหน่อย นี่สรุปแล้วเหลือเท่านี้เลยแต่เราอยากได้สรุปแบบดีกว่านี้หน่อย ขอสรุปแบบสั้นกว่านี้นี่อ่ะนี่ขอสรุปแบบละเอียดนี่ละเอียดกว่านี้เป็นแบบนี้เราก็แทนที่ไปเลยแทนที่คำเดิมไปเลยปึ๊บเรียบร้อย สั้นลงแล้วใช่ไหมอ่ะเหลือแค่นี้แหละเราใช้ตัวอักษรตัวใหญ่เนาะเราเอาใหม่ ขอวางนี้ก่อน แปะตรงนี้ได้นะครับแปะขอบเครื่องได้ เราสรุปมาแล้วใช่ไหมเราลากปึ๊บ เราอยากได้ จัดรูปแบบอัตโนมัติ ส่วนหัวและหัวข้อย่อยเหมือนตอนแรกเลยแต่เรามีเนื้อหาที่สั้นลงอะสเปคและจุดเด่นเหลือแบบนี้ อ่ะเอานี้กันอยากได้สวยๆแทนที่เลยเห็นป่ะเราได้แล้วสวยกริบ อาจจะใช้หลายรอบหน่อยแต่สวยกริบ แบบนี้นะครับนี่เราได้แล้ว เห็นป่ะแค่นี้สวยๆอ่ะเราลองเอานี้ ประมาณนี้สำหรับการจดโน้ตและการพิมพ์งานนะครับ นี่ แปลได้แปล เป็นภาษาอังกฤษแน่นอนเราก็เพิ่มไปเลย หน้าใหม่ เนี่ยก็ปึ๊บ ก็เพิ่มไปหน้าก่อนหน้าที่เราใช้อยู่ แต่ format มันไม่ได้มาด้วยเนาะก็จะมาแค่บางส่วนเราก็ต้องมาจัดหน้าเอานิดนึงอ่ะอย่างอันนี้เราก็จัดหน้าหน่อยปึ๊บใช่ อ่ะคุมอันนี้จัดหน้าหน่อย ครับแค่นี้เลย เนี่ยเราได้แล้วสรุปง่ายๆใช้ AI ทำนะครับแล้วก็นำเข้า PDF นำเข้ารูปภาพอะไรเงี้ยได้หมดเลยเนาะ Samsung Note ก็ใช้งานสบายนะครับ อ่ะเรื่องจดโน้ตผ่านนะผ่านโอเค โอเคไหมจดโน้ตผ่านนะ จดโน้ตพิมพ์ก่อนปึ๊บอ่ะขอซูมออกนะครับ โอเคจดโน้ต พิมพ์เอกสาร จดโน้ต and พิมพ์เอกสาร and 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 พิมพ์เอกสาร อ่าน อ่ะปึ๊บต่อไปนอกจากจดโน้ตพิมพ์เอกสารแล้วเราทำอะไรอีกเราก็ใช้เรียนใช่ไหมใช้เรียนใช้กล้องอะไรเล็กน้อยอย่างนี้ครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่ากล้องมันจะได้ไหมหมายถึงว่าถ่ายผมอะได้ไหม อ่ะเป็นอย่างนี้แล้วกัน ถ่ายน้องกล่องแล้วกันที่อยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้นะครับ ด้วยแสงไฟที่เราสาดไปแล้วนะครับ ปิ๊ง ขอดูหน่อยดิว่ารูปมันออกมาเป็นยังไง นะ นี่ก็โอเคพอจะได้เดี๋ยวจะหาอะไรเล็กๆมาถ่ายดูนะครับ ถ่ายมือถือก็ได้นะมือถือได้ไหม มือถือนะครับ อ่ะเราตั้งมือถือไว้ขอถ่ายเลย กัน ให้ดูมือถือไปก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปจากกล้องแท็บให้ดูเนาะความละเอียด16ต่อเอ้ยสัดส่วน16ต่อ9นะครับความละเอียดก็จะสูงสุดเท่าที่แท็บถ่ายได้ ด้วยการสาดไฟไปด้วย หนึ่งรูปแล้วกันโอเคถ้าแสงมันพออันนี้บอกเลยว่าถ่ายได้ นะครับไม่มีปัญหา ประมาณนี้ลองดู ปิ๊งเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้นะครับหนึ่งรูปแล้วกันโอเคต่อมามาที่ AI ทำอะไรกับรูปภาพได้บ้างนะเราหยุดกลาง นี่รูปภาพเราเองนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ AI สักหน่อย เราก็มาเลยกดปุ่มนี้ปากกาแก้ไขตรงนี้ครับติ๊ง มี AI อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะ เนี่ยประมาณนี้ถ้าอัปเดตต่อไปแล้วนะครับปุ๊บเข้ามา เนาะแล้วก็มาเลยเราลบคนออกจากภาพได้นะครับวิธีการก็คือเรา วงตรงที่ เราไม่อยากให้มันอยู่ เนี่ยมันก็จะ detect ให้เราเห็นปะเนียบตัดขอบเราพอดีแขนเราก็กดลบเลยปุ๊บแล้วเราก็กดสร้างง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ AI ไม่ยาก เดี๋ยวคลิปนี้จะเร่งความเร็วหน่อยเพราะว่ามันเริ่มยืดเยอะไปแล้วโอเคไม่เป็นไรนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและดู Tab S8 มาด้วยนะครับอันนี้ก็มารีวิว Tab S9 ให้ได้ชมกันนี่เห็นปะแป๊บเดียวเท่านั้นปึ๊บหายไปแล้วเห็นปะดูดิเนียนกิ๊บ เนียนกิ๊บเห็นปะกิ๊บกิ๊บแบบกิ๊บ เหมือนไม่เคยมีคนอยู่ตรงนี้มาก่อนนะครับเราก็เอารูปเนี้ยไปใช้ได้เลยบันทึกเป็นสำเนา ปิ้งจบมันก็จะมีคำ ขึ้นมาตรงนี้นะนี่มันก็จะมีรูปดาวนี้ขึ้นมาเห็นปะดาวรูปดาวรูปดาวติ้งขึ้นมานะครับ เรียบร้อยจบเห็นปะเหมือนไม่ต้องเหมือนก็คือไม่มีคนอยู่ตรงนี้เลย นี่ติ้งจบแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ การใช้ AI ลบภาพซึ่งสะดวกมากๆในยุคนี้นะครับนี่เห็นปะต้นฉบับมีคน อันนี้ก็คือแต่งเสร็จแล้วลบคนออกเรียบร้อยปิ้ง แล้วก็ ครอบภาพขึ้นมานิดนึงแต่มีสัญลักษณ์ไว้ก็โอเคนะครับตามกฎหมายเนาะอันนี้แจ้งไว้มีสัญลักษณ์ไว้ นะครับ สำหรับรูปภาพก็ประมาณนี้เราถ่ายรูปขึ้นให้ดูแล้วก็เป็นรูปภาพที่ตัดคนออกลบคนออกด้วย AI นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ นี่จริงๆและแน่นอนว่าอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่เรามีเคสคีย์บอร์ดใช่ปะและเป็นจุดเด่นเลยของ Tab S9 หรือ Tab S ทุกตัวนะครับ เรามี DeX Mode นี่เข้าเลยวิธีเข้าง่ายๆ DeX Mode ก็คือแค่จิ้ม เห็นปะซึ่งเห็นไหมว่ามันดูไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยเห็นปะเห็นไหมว่ามันต่างยังไงอ่ะผมกดฟังก์ชันก็ได้แล้วกด DeX เห็นไหมไอคอนเด้งขึ้นมา เข้า DeX กดฟังก์ชันกด DeX ไอคอนเล็กลงไปเป็น taskbar แบบนี้เห็นไหม ปิดแอปทั้งหมดก่อนปึ๊บไอคอนเด้งลงมานี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่ทำงานง่ายขึ้นไหมอ่ะลองกลับมาเป็น DeX แบบเดิมทำยังไงจำได้ไหมว่า DeX แบบเดิมเป็นยังไงเห็นตรงนี้แล้วงงนี่กดค้างไว้ที่ DeX นะครับจะเป็นการตั้งค่า DeX แบบนี้นะ นี่ เราดูสิกดแบบอ่ะออกจาก DeX ก่อน อ่ะออกเห็นปะเข้าออกเร็วมากเพราะว่าเปลี่ยนหน้าเล็กน้อยอ่ะโอเคเป็นแบบคลาสสิกก็กดเลยเหมือนเดิมฟังก์ชัน DeX อ่ะคลาสสิกแบบที่เราคุ้นเคยกันเป็นแบบนี้ ทำงานง่ายไหมก็จะเป็นแบบนี้เหมือนคอมเลยคล้ายๆคอมใช่ไหม เนี่ยแบบนี้ผมว่าแบบนี้ดูโอเคกว่าสำหรับผมนะสำหรับผมที่ชินกับการใช้คอมซะมากกว่าเห็นปะ แอปที่ผมใช้ก็จะเป็น Line Remote Desktop อะไรเงี้ยแอปแต่งรูปตัดต่อวิดีโอพวกนี้เราสามารถเอามาเรียงได้ เปิดเมลเปิดโปรแกรมอ่ะพวกนี้อันนี้คือห้ามพลาดใช้งานง่ายก็คือพิมพ์งานปกติเลยอะไรเงี้ย อ่ะเหมือนเดิมเราเข้าอะไร Samsung Note อ่ะเปิดแอปทั้งหมด Samsung Note อันนี้เหมือนเดิมจอใหญ่สิ เลื่อนลงมาอ่ะ ทำไงเหมือนไหมเหมือนมันใช้คอมไหมอ่ะเลื่อนลงมาอีก ทดสอบ DeX Mode Samsung Galaxy Tab S9 5G นี่แบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับและเปิดแอปอื่นอีกทำยังไงก็กดตรงนี้กดตรงนี้เราเปิดแอปได้กี่อันก็ได้เข้าเลย Google ใช่ป่ะ อ่ะ Samsung อินเทอร์เน็ตนี่ เราก็แค่กดปุ๊บเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้เห็นป่ะที่เราเปิดไว้เมื่อกี้ ดึงไปข้างๆแบบนี้เป็นการแบ่งจอ ง่ายไหมทำอะไรเราจะรีวิว Tab S9 ใช่ไหมเนี่ยเห็นป่ะ วิธีดึงรูปออกมาเลย ง่ายไหมแบบนี้ทำได้ทั้งแบบโหมดมือถือแล้วก็โหมด DeX แบบนี้ทำได้เหมือนกันโหมดแท็บเล็ตปกติอะแล้วก็โหมด DeX แบบนี้เราจะมาดึงแบบนี้ได้เลยนะครับง่ายเนาะง่ายมากง่ายใช่ไหมโอเคต่อไปเปิดแอปได้อีกนะเปิดแอปได้อีกนะ เราเข้าไปที่เกมก็ได้เกม เปิดอะไรเปิด Minecraft ใช่ เปิด Minecraft เห็นปะ เปิดแล้วเนี่ยเปิดอยู่ เนี่ยเปิด Minecraft ก็ได้เห็นปะ เป็นไงง่ายไหม เนี่ยสลับแอปง่ายมากเห็นปะ สลับแอป อะไรแบบนี้นะครับสลับแอปมาใช้อันนี้สลับแอปไปใช้ Minecraft เหมือนเดิม เนี่ยง่ายๆปิ๊งปิดก็คือปิดจบ อ่ะดึงรูปให้ดูอีกรูปหนึ่ง ขออนุญาตยืมข้อมูลของราชแอนด้วยนะครับ นี่ผมจะให้ดูว่าผมใส่ SD card นะครับ ปึ๊บ ซึ่งผมใช้ที่เก็บข้อมูลตัวเครื่องเยอะกว่า <laughs> ใครก็ลองเลือก SD card ดูที่ดีนะครับ นี่จะบอกว่าใส่ SD card ได้ เห็นปะ อะไรประมาณนี้ RV สบายสบายบอกเลยเนี่ยเห็นปะถือสบายมากไม่หนักไม่เมื่อยถือได้สบาย นี่ก็ขอฝากไว้ด้วย Tab S9 5G นะครับเผื่อใครที่จะสนใจแล้วไปตามใช้งานกันเหมือน Tab S8 ที่ให้กระแสตอบรับมาอย่างดีย้ำอีกรอบขึ้นวิดีโอให้ดูติ๊งๆโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบาย